โอ้มาโซสาเป็นฆาตกรทั้งทีเดี๋ยว แต่งตัวให้มันดูฉูดฉาดหน่อย
หืม
สีชูฉาดไหมล่ะสีแดงสีดำ
เอา มือลั่น เอามือลั่นเออ แต่เป็นสเปกเตอร์เฉยเลยตะกี้
มาโซบอกเดี๋ยวกูฆ่ามึงแน่โจ๊ก
เออ
ฝึกซ้อม
ถ้าเดานะมาโซนี่เล่นคุณแม่แน่เลย
Religion เลย
เขาอาจจะช้ำใจมาจากตาแรกก็ได้ใช่ไหมเป็ดตาแรกเป็นไง เจอคุณแม่ตาแรก
เฮ้ยร้องไห้เลยแหละ
ตาแรกจบด้วยความว่องไว
สุรดีนไม่กดเหรอครับ
โทรเลยปะล่ะ
ขยะ
ทำไมชอบเปลี่ยนชื่อให้เราอะ
โง่เลยอะ
<laughs>
คือถ้ามาโซ อีเหี้ยเอ้ยพูดไม่ได้เดี๋ยวมาโซเก็ต
พร้อมแล้วนะ
อย่าพูดนะ
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมก็ได้อะ
3 2 1
เขาวางแผนกันเรียบร้อยแล้ว
พร้อมก็ได้ ผมหายผมเปลี่ยนเผลอมือลั่นมันก็เปลี่ยน perk เป็นอะไรก็ไม่รู้อันหนึ่ง
ฝาก โมลิไอ้เหี้ย
ไม่รู้จะเอาอะไรไปดีเอาโมลิไปแล้วกัน
โมลิ
โมลี่ทำอะไรได้เราลืม
ฆ่าได้เลยอ่ะ
อ๋อ
เยี่ยมมาก
เอ๊ะใครก็ได้เป็นตัวตายตัวแทนให้หน่อย
มึงอย่าลืมเปิดไมค์นะมาโซ
อย่าลืมเปิดไมค์
3 2 1
ยังโหลดไม่เสร็จ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพบกับรายการ RavenZero อ่ะโสจังนะคะไม่เปิดปะวะ
เปิดแล้วแหละมั้ง
เอาอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เช็คดูก่อนเช็คดูก่อนเช็คดูก่อน
ไม่เปิดปะวะ
เช็คดูก่อน
เออไม่ได้เปิด
แล้วคือกูยังไม่ได้เช็คเลยอะที่อ่านมาเนี่ยสองตาเนี่ยยังไม่ได้เช็คอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้เปิดด้วยเชี่ยเอ้ย
ได้เวลาเริ่มโค้ดลับ
ไปเปิดไมค์ก่อนก็ได้เอออย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวยังโหลดไม่ เสร็จเลย
test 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 โอเคขึ้น
สวัสดี
ก็ฮัลโหลสวัสดีค่ะพบกับรายการ RavenZero กับบัสจางนะคะ
อยู่กับโจ๊กเกอร์มาสเตอร์ด้วยนะครับ
ไอเดีย
เดี๋ยวเราแยกห้องเล่นกันแล้วกัน
ใครอยู่กับเราน่ะใครน่ะใคร
ไม่รู้ AFK
มาลบไปแล้วลำลาย
ว้าวมีคนสอนเสาเข็มด้วยล่ะ
<laughs> เราเอง
ไหน
นาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไม่มีสปรินท์เราวิ่งไม่ได้
เอ้า งั้นเรานั่งดีกว่า
ทิ้งแม่ง
มาแล้วนะ
ติดติดติด เรามีตาแมวเว้ยถ้าฆาตกรมาใกล้ๆเราเห็น
อ๋อ ทำไม perk มันใช้แล้วมัน cooldown เท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้เผลอวิ่ง
เฮ้ยเขาไปหาแล้วนะเฮีย
ไอ้ มาโซย
ไอ้มันไปหานู่นนะ
โคตรแย่ มาโซโคตรแย่
จะบอกว่ามาโซปิดไปย้ายไปห้องอื่นนะเวลาได้ฆาตกร
มาโซ อย่า มาโซโคตรแย่
โอ้อยู่ไกลมาก
ถอนเสาเข็ม
เฮ้ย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 หานี่เลยหาเครื่องปั่นไฟ
โอ้โหแล้วเสาเข็มอยู่ไกลโอ้โหโชคดีใช่ไหม
หาเครื่องปั่นไฟปั่นเลย
ข้างล่างมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไป standby ช่วยเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่ใกล้อยู่ใกล้
จะครึ่งหลอดแล้วจะครึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
อยู่ใกล้
เฮ้ยไม่เอาเหรอไม่เอาตรงนี้เหรอไม่เอาตรงนี้จริงเหรอไม่เอาตรงนี้จริงเหรอ
อะไรเนี่ย มันล็อกเครื่อง
โอ้เอาอ่ะ จะเสร็จอยู่แล้วเมื่อกี้
มาโซล็อกเครื่องอ่ะ
ยังมาโซโคตรล็อกอ่ะ
มันมาหากูแล้วเล่น Trapper มาโซเล่น
มาโซไปแล้วมาโซไปแล้วมาโซไปแล้ว
Trapper มาหากูแล้วว้า
เราวิ่งไม่ได้ด้วยเราวิ่งไม่ได้ด้วย
วิ่งไป Borrowed Time ทำงานหนีไปหนีไปเร็วๆหนีไป
ไปแล้ว วิ่ง วิ่ง
หนีไป
คือ
ไอ้มาโซเอา ไปเลยไปเลย
หนีไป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  Borrowed Time ทำงานอยู่หนีไปหนีไปให้ไกลที่สุด
เจอใครวะ
โอ้โหโอ๊กโดนไปแล้ว
อีจ้า
เดี๋ยว Borrowed Time จะหมดแล้ว Borrowed Time จะหมดแล้วยังไม่หิวกันเหรอ
ติดมองไม่เห็นน่ะ พอโดนแสงสีแดงของมาโซแล้วมันมองไม่เห็น
เอาไงดีเพื่อนวัน
มาโต
มาโซโคตรโหดร้ายอ่ะ
พวกนี้โดนแขวนง่ายง่าย
สิง cover ไว้สิง cover ไว้ cover ให้เสร็จ recover ให้เสร็จ
กำลัง recover อยู่
ใกล้เสร็จแล้วบอก
ไม่มีใครได้ซ่อมเครื่อง
โอ้โหต้องแขวนเส้นแล้วด้วย
ซ่อมไปนิดเดียวเอง
กูจะไม่ช่วยใครอีกแล้วกูบอกไว้ก่อน
ขอโทษ มาโซ โคตรโหดร้าย จะรีบกดได้เร็วที่สุด
ไม่ทันหรอก
พยายามดิ้นพยายามดิ้นพยายามดิ้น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 ก่อน
ไปช่วยได้เป้นั่นน่ะเขาโดนแขวนอยู่
วัด วัด ที่วัดที่
อย่าอยู่ใกล้เลยโอ้โหจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วมาโซอย่าเลยมาโซอย่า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 ไม่ดิ้นดีอ่ะด้วยวิ่ง
เฮ้ยมาฮิวก่อน thank you thank you ไม่ต้องช่วยเราไม่ต้องฮิวให้เราเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีไปให้ไกลที่สุดเลย
เราชอบหนีให้ใกล้ที่สุดอะ นิสัยเราเป็นอย่างเงี้ยหนียังไงก็ได้ให้ใกล้ที่สุด อยู่ใกล้ผีแล้วเราจะรอด รอให้เอาไหม
ไม่ทันแล้วไง
ไม่ทันแล้ว
หลังแม่แล้ว ไอ้เป้มันไปหาเป้แล้ว
ไม่อยู่กับเรา รีโคบไว้รีโคบไว้
ใครวะ ใครนั่งอยู่วะ
อยู่นี่รีโคบไว้
ไม่กำลังซ่อมเครื่องอย่างเมามันเลยล่ะ
อ๋อติดแท็บ
โอ้ยสวยงามเพื่อนๆ
โอ้โหโอ้สวยงามกับดักสวยงาม
เหี้ยเลย
โอ้ยมาโซอย่ามาทางนี้สิ เฮ้ยใครกำลังเดินอยู่ใครอยู่หลังรถอ่ะนั่นอ่ะกำลังไปหาแล้ว
อย่า
ไว้
ฮิวเสร็จยัง regen เสร็จยัง regen เสร็จยัง
รีเซ็ตเสร็จแล้ว
ติ้ง
cover เท่าไหร่แล้ว cover เท่าไหร่แล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอีกนิดเดียวเอ้ยอย่าเพิ่งมานะ
เอ้ยมาโซ
เก้าเก้ายังเก้าเก้ายัง
มันเต็มแล้วมันเต็มแล้วมัน
ไปดิไปดิไปช่วยเลยไปช่วยเลยไปช่วยเลย
ได้วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งช่วยแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะถอยถอยไป เฮ้ยมาโซกลับไปเฝ้าอ่ะมาโซกลับไปเฝ้าอ่ะ
เฝ้า
เฝ้าอ่ะ
ทำไมมันต้องทำร้ายเราด้วย
เฝ้าอ่ะ
อ๋อ มันทุบเครื่องทุบเครื่องเฉยทุบเครื่องเฉยไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วหนี
มันมามันมามันมา
เดินไปทางนั้นแล้ว
หนี
หนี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 
ออกมาเลยออกมาเลย
หนีหนี
ได้ไปทางนู้นแล้ว
หนีหนี หนีดิหนีดิหนีเลยหนีเลยบล็อกเออ
อย่าวิ่งกลับมาทางนี้อย่าวิ่งมาแถบไม่เห็นนะ
มีแท็บเปล่า
ไอ้ชิบติด
ขยะแท้
มาโตจ๋าอย่ายุ่งกับฉันเลย
ไปแล้ว ครับ
มาไล่ใครอยู่มาไล่ใครอยู่
ไล่เราอยู่ไล่เราอยู่ไปแล้วหนีแล้ว
ไปซ่อมเครื่องไป
ต้มเครื่องก่อนหาที่ต้มเครื่องหาที่ต้มเครื่องต้มเครื่อง เราโค้ชตัวเองได้อยู่เราโค้ชตัวเองได้อยู่
อยู่นิ่งดิแป้อยู่นิ่งดิอยู่นิ่งเดี๋ยวซ่อมให้
เราโค้ชตัวเองได้อยู่เราโค้ชตัวเองได้อยู่ไม่เป็นไร
ไม่ซ่อมอ่ะไม่มีใครเอา skill ซ่อมตัวเองมาเลยเหรอ
ไม่ทันหรอกมาโซ ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวหาที่ซ่อมให้แป๊บนึงเครื่องซ่อมมันโดนล็อกเยอะอยู่เดี๋ยวต้องหาเครื่องที่ซ่อมได้อะ
ซ่อมไปแล้วหนึ่งเครื่อง เมื่อกี้เห็นคนวิ่งมาทางนี้ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมาโซมันเล่นเราอย่างเดียว
ไม่โคเวอร์ตัวเองอยู่หลังกองขยะ
ไปละได้ยินละ ให้ช่วยไหมครับ
เฮ้ยมาโซ
หน่อยหนึ่งก็ดีฮะ โอเค thank you
เครื่องอยู่ข้างหน้า
ได้
หนีก็หนีมาโซอยู่ตอนนี้กำลังแอบอยู่ข้างล่าง พยายามหนี
เครื่องนี้ซ่อมไปนิดนึงนะฟังเสียง
พี่มาโซมันอยู่แถวเราอะอยู่ในกระท่อมว่ะ พี่มาโซมันอยู่ในกระท่อมอ่ะช่วยด้วย
อุ้ยเชี่ยขอโทษ
ไม่
เอ้ยมาโซมันอยู่ในกระท่อมอ่ะ
เฮ้ยมันมา
มาแล้ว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  โอ๊คเดินกลับไปทางเก่า
กลับมาทางกระท่อมปะ
อู้มาโซตามกู โซ
ว้าว
ที่รัก
ว้าว ได้
I love you
วิ่งขึ้นมาวันนี้ได้โปรด
อย่าวิ่งลงมาได้โปรด
I love you so much เฮ้ยรอดแล้ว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 
มาเข้าไปในบ้านกลาง
รอดแล้ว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  ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วเอื้อ
โอ้โหอยู่ใกล้ด้วย
มาโซอย่าโมลิเขาอย่า
เรียบรี
โอ้สงสาร
โดนแขวนรอบเที่ยวไหลนั่นน่ะเฮีย
สองสอง
วายเครื่องแตก
โอ้โห ฉันซ้อมอยู่
ไปมันไปในบ้านเล็ก
วาย วิ่งมาทางเดียวกับมาโซ
มันมาแล้วมันมาหลัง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 
ลงมานี่
ลบลบลบโอ้
วับ
thank you หลาย
ดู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  วิ่งไม่ก็ตาย
วายโอ้โหมันกินกั้นมาทางเดิมอีก
โอ my god it's too bad
อินฟินิตี้
มาโซไม่มาเหรอมาโซไม่มายุ่งเหรอ
ไม่อะหิ้วเราอยู่
ยัง
โคตรเย่
ไม่เลย
ซ่อมเครื่องได้แค่เครื่องเดียวเองนะ
นี่
เออว่ะมีไฟฉายไว้ทำไมวะลืมใช้
เกาหัวอยู่
ไฟฉายอะ
เราบอกไว้ก่อนเราไปช่วยใครไม่ได้ตอนนี้เรารักษาตัวเองอยู่
โอ้โหว่าไงเอเพื่อนโชคดีเพื่อน
อ้าววันนี้
มาโซมา ไปแล้ว
โอ้เครื่องนี้ครึ่งหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยใครพามา ใครพามา
ไม่รู้
มันโมลีเขาแล้วอย่าโมลีเขามาโตได้โปรด ไม่ทันแล้ว
ว้าว
มันก็
มีคนแห้งตายด้วยล่ะ
เฟสทำไมถึงทำกับฉันได้
เอาไปก่อน
เป้วิ่งไปซะวิ่งไปให้ไกลที่สุดแล้วไม่ต้องหันหลัง
ไอ้สวัสดีจ้ามาโซสวัสดีจ้ามาโซ
เป้วิ่งไปไกลให้วิ่งให้ไกลที่สุดนะเพื่อนแล้วไม่ต้องหันหลังกลับมา
สวัสดีจ้ามาโซเราอย่า
ทุบเครื่องอยู่
เดินนะเป้อย่าวิ่งมากวิ่งมาโซเห็นถ้ามาโซเอานี่มาเอาขีดข่วนมา
มาเป็นศัตรูกันเลย
อ่า
เป้ เป้เป้ใจเย็นนะเป้ เนี่ยนี่ก็ซ่อมเพลินเลย
คือกำลังซ่อมอยู่ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่ซ่อมได้กี่เครื่องแล้ว
เดี๋ยวกำดักอ่ะ
คือตัวนี้มันมีกับดักอะข้อเสียไม่ใช่อะไรนะ
มาโซไม่เห็นเรา
อือ อืออืออือ มีแบบปุ่มกิ้งนะ เอ้ยศพบิวอยู่ไหนวะจะไปเอาปืนมายิงมัน
ว้าย
ลุงบิวตายตรงไหนวะ ตรงลงรถอะตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้
จะไปหยิบปืนไปยิงได้ไหม
โดนโมลิตายด้วยนะ
มาโซยาว
โดนหมดดีแล้ว
อย่า
เอ้า
เป้ไปนึงเป้ไปนึง
มาโซไม่ยุ่งกับกู
ตกใจ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ด้วย มาโซไม่ยุ่งกับกูด้วย
แล้วจำไว้เลยนะเพื่อน
มันกำลังไปหาคนที่ซ่อมเครื่องเสร็จ
เอ้าโอ้มันกำลังมาทางนี้
มันไปหาพวกมึงมาหาพวกมึงแล้ว
เฮ้ยอย่าไปทำอะไรกันตรงนู้นเยอะจังเลยวะไม่มาช่วยตรงนี้หน่อยเหรอ
ฉันกำลังขอลองอ้อนวอนอย่าไป
จำไม่ได้ตายตรงไหนอะ แต่ อยู่จำได้อยู่ข้างๆไอ้เนี่ยบ้านเล็กอะบ้านเหลี่ยมอะ
มาแล้วโอ๊ค มาด้านไหนวะ
ช่วยหน่อย
มาส่งมาด้านไหนอะ
กัดแผลไว้
อ๋อตามแกไป
นู่นในรถในรถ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 
ตามแกไปแล้วโอ๊คอยู่ที่รถอยู่ที่รถ วิ่งตามโอ๊คไปแล้ว
จุกมาทางบ้านได้ไหม ใครเดินอ้อมมาใครเดินอ้อมมาไปช่วยหน่อย เครื่องจะเสร็จแล้วเครื่องเนี้ย
กูไปไกลมากอยู่ตรงหน้าทางออกอยู่ตรงแถวแถวทางออกเลยอะคือวิ่งลัดไปนู่นไกลมากเลย
เอ้ยมาโซวะมาโซวะมาโซวะ โอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้แล้วมาพังเครื่องอีกต่างหากโอ้สุดยอดมาโซ
อ่ะคาดแขนอะไรพวกแกพวกเราปะเนี่ยอ่ะคาดแขนได้สิ่งแน่เลยนินทา ไม่เปิดใหม่
โคตรใจร้าย
ไปห้องช็อตอื่น ไปห้องอื่นอะมาส่งไปห้องอื่น
รู้ละรู้ละ
เอ้ยมาโซตามหลังโอ้โหมาโซอย่างจุก
โคตรแย่
อยู่ไหนวะอ๋อตามไอโอ๊ค
แล้วตายไปแล้วหนึ่งคิดดู
อืมรอให้แล้ว
เฮลมี
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว
อ้าว
สุดยอด
ได้วะ
โคตรกากเลย
โดนกับ
ได้วะ
เป้ เป้เจเค
ไอ้พูดดีวะ รู้
เป้ โดนกับดักกี่รอบแล้ว
เออนั่นดิโดนบ่อยมากเลย
สองรอบ
โอ้โดนเฮ้ยแถบ
หลุดดีวะทำไมไม่หลุด
งัดยากด้วยประเด็นคือแถบ
หลุด
งัดอย่างยากอะ
โอ้ยนะหลายรอบมาแล้วเฮ้ยหลุดดีวะยืมบอก
ลูกนี้เอา perk ไอ้นี่มาดีกว่า
วันหลังบอกเออโมลีด้วย
ไม่นะ โดนโมลี่
เป้ไม่นะ คือมาโตจะให้ครบกันตายทุกอย่างเลยเว้ยคนสองคนโมลิคนหนึ่งแห้ง
ทำไมงัด
เฮ้ยแล้วประตูเกิดตรงเรา
ตาย
โอ้โห สุดยอด
จะตายแล้ว
คานลงไปเลย
เอาลงหลุมเหรอไม่ได้นี่หว่าเดท
ตาย แห้งตาย
เฮ้ยไม่แล้วคือประตูเกิดตรงหน้าเราเลย ตรงที่เรานอน
คือโอ๊บอะตั้งใจปล่อยให้ตายแล้วเว้ยแต่ว่าประเด็นคือประตูมันแย่มาก
ไม่ใช่เป้เย่มาก
ไอ้ยา
ติดกับดัก
เหยียบแถบอะ
โคตรแย่อะโอ้
ที่เดิมด้วย ที่เดิมด้วยสองรอบเลย
เนี่ยแล้วก็ไป private อะสุยเปี้ยนอะสุยเปี้ยนอะฮะมาแน่จริงมาคุยด้วยกันดีเฮ้ย
โคตรแย่
กุมขมับเลย
รู้สึกว่าช่วยจนแขนล้าหมดแล้วนะ
เป็นไงครับผม
ทำไมโดนดักกับ
เอาใหม่เฮ้ย
แย่
ดักวะ
แน่จริงแน่จริงอยู่ห้องนี้ดิเฮ้ย
อาฆาตชิบหาย
แล้วทำไมเราโดนดักกับดักวะ
ขยะ
ไม่ ถ้าเราอยู่ห้องเนี้ยเราก็รู้ว่าพวกแกอยู่ไหนกัน เราไปขึ้นไปข้างบนเราให้เกียรติพวกแกเว้ย อยู่ไม่จริง
อยาก
เออ
รู้ว่าทำไมเล่นงานอยู่แค่สองคน
ก็จริง คือประเด็น
หาไม่เจอ
เออ
คืออะไรไหม
เจอกันร่วมกันสองคนอ่ะ
ไอ้ห่า
เออเราลืมใช้
ก็ มี perk Save the Best for Last
ไฟฉาย เราลืมใช้ไฟฉาย
ซึ่งก็ตีไวนะจ๊ะ
คือแบบอะไรวะ
และแถบงัดอย่างยากอ่ะคิดเอาอ่ะ
แป๊บๆเจอวาโซแป๊บๆเจอวาโซอ่ะ
เออวิ่งอย่างเดียวคงไม่พอแล้ว
มัน add-on แดง ก็ดูดิแต่ละอัน
แล้วเป้
กูไม่ช่วยเพื่อนแล้วกูเน้น survivor แล้ว
เป็นไงบ้างเป้
แถบ
ฮะ
จะง้างเองทุกๆ 30 วินะ
ลืมใช้ไฟฉาย
แล้วมันจะง้างยาก
โอ้ว้าวโอ้ my god it's human reaction
โคตรยากเมื่อกี้นี้กด ตั้งนานยังไม่หลุดเลยไอ้ครั้งแรกอะกดสองครั้งหลุด
ใช่ Save the Best for Last เสร็จ กระทืบไว เพลงกล่อมเด็ก คือถ้า เราแขวนเนี่ย ความคืบหน้าการปั่นไฟเนี่ย
อืม
มันจะลดลง
ของเราไม่ลดไงของเรามี item ไป
แล้วก็เปิดคุมเครื่อง
มาโซแม่งกระทืบเครื่องซ้ำอยู่ได้อะคือแบบก็ปนังปั่นจะเสร็จแล้วก็กระทืบซ้ำอีก
โคตรแย่เปิดมาเจอคุมเครื่องเลย
ก็ไม่รู้ว่ามันเดินไปก็เจอแบบ เอ๊ะอะไรวะแวบๆแล้วก็เดินไป แต่หาไม่เจออ่ะ
ไปเปลี่ยน perk กันทุกคน
ขนาดหาไม่เจอเนี่ย
ไม่ work ว่ะ
ไม่ work ไม่ work ไม่
เปลี่ยน perk
บ้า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 
work เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน